โอ้ลึกเหมือนกันเนาะ โอ้
เนี่ย ไปอย่างนี้
ไม่ต้องเทข้างในเลยเนาะ นี่เป็นบ้านของ ลุงอีทไก่ย่าง ภาพบรรยากาศตอนช่วงน้ำท่วม เขาจะมีความสุขกับการเล่นน้ำอยู่อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเวลาเขาเทน้ำ ปุ๊บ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 นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของลุงอีทไก่ย่างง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 ่าง
บอกใครจะบริจาคมา
นี่เป็นบริเวณบ้านของอีทลุงอีทไก่ย่างอาหรือลุงดี
น้ำยังมีอยู่เลยเนี่ยไม่ต้องลงสบาย
เนี่ย รายงานจากช่อง6กกมะขามใหญ่
อะไรทีวีเนี่ย
ฮะ
อะไรทีวี
อึดทีวี โอ้น้ำก็ต่อขึ้นบนโอ้สบาย อ๋อกลัว
ออกอยู่ล่างนู้น
อันนั้นกลัวโอ่งลอยมัดโอ่ง
ผมไปลูกว่า
กลัวโอ่งลอยมัดโอ่งเอาไว้ครับท่านผู้ชมครับ อย่าไปซื้อหวยนะโอ้โห85แล้วไม่ซื้อเนี่ยเมื่องวดที่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจริงๆนะเนาะ
เนี่ย ไม่ซื้อ
เริ่ม
โอ้ลืมได้ไงเนี่ย
มันออกลาย
85เหรอ
มันออกถูกไปหกรอบก็เลยไม่ซื้อ ล่วงน้ำไปเลย
อะไร ลงกันไม่เป็นไร นอนเปเล่นข้างล่างก็ได้จริงอ่ะ <laughs> มันเข้ามาเรื่อยๆเลยเนี่ยเนาะน้ำอ่ะ
มาเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย ผมโตบอกว่าเนี่ยวันนี้ พรุ่งนี้วันลืนเนี่ยยกน้ำ
ยุงเยอะไหมเนี่ย ยุงเยอะป่ะ เออ โอ้ นี่เป็นเปลวรูเปลวของน้ำ เราจะไปให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง ว่า มันมาได้ยังไง นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นที่มาของ น้ำมหึมา ดูแค่นี้นะครับเนี่ยดูแค่นี้ เนี่ยรู้แค่นี้นะครับรู้แค่นี้ ให้เขาให้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ได้ แต่มันมาหลายที่ปะทะกัน ฮะ รั้วไหน โอ้มีปลาตัวใหญ่เลยเนี่ย เราคิดยังไงซื้อเรือมาไว้เนี่ย
ซื้อมาตั้งนานแล้วมันท่วมทุกปี
ตอนแรกมันท่วมไหมตอนเข้ามาอยู่ใหม่ๆอ่ะ เลยซื้อเรือเลย
ซื้อเรือมา4 ปี
แต่มันไม่ซื้อเรือดำน้ำมา <laughs> ฮะ จริงๆซื้อเรือดำน้ำมันดีเลยเนี่ย
เราอยากดำลง
โผล่บุ๊บพอดีเลยแม้ก็ทำอุโมงค์ เนี่ยทำอุโมงค์ไว้ทางนี้เลยเนี่ย ทำอุโมงค์ไว้
อุโมงค์รอดเลย
ลอดใต้น้ำเลย
ซื้อถุงใช่ไหมไม่ดีแล้วถุงคือ
ถุงดำเหรอถุงดำสุมหัว
ที่มันรอดไปแล้ว
<laughs> อย่างนั้นก็ได้อะ นี่ไม่ใช่ชาวแพนะครับเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
ชาวเกาะ
น่าจะมาแข่งเรือกันทั้งนี้เนาะ
เอา แข่งเรือคนนี้ได้นะ
ได้ใช่ไหม
เรือนี้มาแข่งกัน
เรืออันเนี้ยเนาะ
ตัว